เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY วันนี้นะคะ ก็อยู่กับแม่อูกับน้องเฌอเบ็ทสองคนนะคะ วันนี้แม่อูก็มี challenge มาให้น้องเฌอเบ็ททำนะคะ ก็คือวันนี้แม่อูไปแคะกระปุกออมสินมา แต่ให้เขาเลือกนะคะว่าเขาจะเอามาเท่าไหร่นะคะ แต่น้องเฌอเบ็ทเขาเลือกมาถุงละ100นะคะ น้องเฌอเบ็ทถือค่ะ
Okay.
ถุงละ100 2ถุงนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปซื้อขนมกัน แต่ว่าแม่อูบอกว่าเขาอยากกินอะไรอ่ะก็ซื้อได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องเฌอเบ็ทอ่ะเขาจะซื้ออะไรบ้าง ก่อนเข้าไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้แม่อูกับน้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะไปเราไปดูเราเข้าไปในเซเว่นกันเลย เฌอเบ็ทมีในใจหรือเปล่าว่าเฌอเบ็ทอยากกินอะไร มีในใจไหมเฌอเบ็ทอยากกินอะไร
นาที
ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
Okay.
ขนมอยู่ตรงไหนเนาะ อุ้ยเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเฌอเบ็ทเขาจะซื้ออะไรบ้าง ไป นี่นะคะ ขนมที่เฌอเบ็ทเขาซื้อนะคะ บอกพี่เขายังว่าหนูมีเหรียญนะ
หนูมีเหรียญนะคะ
นี่ไม่รู้ว่ามันพอหรือเปล่าเฌอเบ็ทเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถึง200ไหมเอาให้พี่เขาลูกให้พี่เขานะ หนูไปแคะกระปุกออมสินมาเลยนะคะ บอกพี่เขาด้วย
หนูไป
ใช่ไหม
ใช่
บอกพี่เขาสิ พี่หนูไปแคะกระปุกออมสินมาด้วยนะ
พี่หนูไปที่ขนมรอหินด้วยนะคะ
นี่นะคะน้องเฌอเบ็ทเขาก็ ซื้อ เยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าพ่อเอ็มเขาไม่ยอมให้เฌอเบ็ท cast เกมกับพี่ออมเล็ตใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมาซื้อขนมเซเว่นกันนะ
ค่ะ
หลอกล่อมานะคะ เท่าไหร่นะเฌอเบ็ทโอ้171 บาทเฌอเบ็ทเอาอีกไหม เอาให้ครบไหม ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ29 บาทนะเฌอเบ็ทลองไปดูซิ ขาย29 บาทนะ
ไม่เอาลูกอม
ไม่เอาลูกอมเหรอ หนูจะเอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวพันดอก
เดี๋ยวฟันเหรอ ใช่เหรอแต่หนูกินบ่อยมากเลยนะ
ค่ะ
เอาอะไรอีกเร็ว เอาอะไรอีก ประมาณ30 บาท
อะไรเดี๋ยวเพราะว่าอย่างกัน
ขนมปังไหม
ฮะ
นี่แม่อุ้ยอยากได้อันนี้ เดี๋ยวเอาไปให้พี่ออมเล็ตรีวิวดีกว่า อันนี้นะคะ25 บาท น่าจะเหลือกลับบ้านอีก ไหนแม่อุ้ยขอดูหน่อย
วิขยาย
เอาข้างหลังด้วยนะ เพราะแล้วมันเราน่าจะเหลือกลับบ้านประมาณ เท่าไหร่นะเฌอเบ็ท4 บาท นี้ด้วยค่ะ เฮ้ยไม่พอเฌอเบ็ทไม่พอเฌอเบ็ทไม่พอ ไม่พอค่ะลูกอันนี้ต้องเอาไปเก็บนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ นี่เหลือกลับบ้าน4 บาทนะคะ เห็นไหมนี่คุณลุงเขาซื้อของเขาไม่เอาแล้วเขางอนพอเฌอเบ็ทเอาเหรียญบาทอะมาให้พี่เขานับเห็นไหมใช้เวลานานมากเลยเฌอเบ็ทไม่ต้องกินละโอเคไหม
ไม่
เฌอเบ็ทอะ ฮะ
ได้มาบอกว่า
คุณลุงเขางอนไปแล้ว
แต่บอกไป
อันนี้ 4 บาทพอนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
มาบอกว่า เอา
เฌอเบ็ทเป็นคนถือเองเหรอ เดี๋ยวเอาไปให้พี่ออมเล็ตกินด้วยได้ไหม
ใช่
มีอะไรเผื่อพี่ออมเล็ตไหมคะ
ได้ เผื่อ
มีด้วยเหรอ เดี๋ยวเราไปแอบดูนะพี่ออมเล็ตเขาจะร้องไห้หรือเปล่านะเฌอเบ็ทเขาออมเล็ตเขานั่ง cast เกมอยู่นะส่วนเฌอเบ็ทก็มาทำงานกับแม่อูแล้วก็มาซื้อขนมด้วยไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่นับเหรียญให้หนูนะคะ และนี่ก็เป็นขนมที่น้องเฌอเบ็ทซื้อมานะคะแต่ไม่ได้ซื้อมาฝากออมเล็ตนะนี่คือขนมของน้องเฌอเบ็ทนะออมเล็ต ออมเล็ตอยากกินไหม ออมเล็ต
ก็หมาไม่ให้ลูกอ่ะ
อ้าว ก็อันนี้น้องเขาไปกับทำงานกับแม่อูไงอันนี้เอาไว้ให้น้องเฌอเบ็ทคนเดียวนะ
โอ้โหขนมเพียบเลย
200 บาทพอดีพอดีเลยพ่อเอ็ม นี่นะคะเดี๋ยวเราไปนั่งกินดีกว่าส่วนอันนี้นะแม่อุ๊ซื้อมารีวิวนะเดี๋ยวไปดู
โอ้ย
พี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทกินกันไม่รู้เขาจะกินได้ไหม
อุ้ยอุ้มอะไร
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วค่ะแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ